สวัสดีครับผมจำนงค์ นามมานักศึกษารัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ระดับปริญญาโท นะครับรุ่นที่ 2 วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ของความขัดแย้งที่บรรยายโดยท่านพระอาจารย์พระมหาหรรษาธรรมหาโส ด็อกเตอร์นะครับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งท่านได้อธิบายเรื่องของความขัดแย้งไว้ได้อย่างน่าสนใจครับ ซึ่งก็สรุปจากการฟังมานะครับได้ <coughs> ประมาณนี้นะครับ นะสาเหตุนะครับที่ท่านบอกว่าทำไมถึงต้องมีการ ขัดแย้งถึงต้องมีความขัดแย้ง นะครับข้อที่1เลยนะครับเพราะ1ความอยากได้ นะครับเกิดจากความอยากได้ของคน2ฝ่ายหรือมากกว่า2ฝ่ายขึ้นไป นะครับเกิดการแย่งชิงการอยากได้ นะครับจึงต้องมีการขัดแย้งมีการต่อสู้มีการ ใช้แสดงเหตุผลของแต่ละฝ่ายออกมาเพื่อให้ได้มาซึ่งนะครับสิ่งนั้นนะฮะ ก็เกิดความขัดแย้งข้อที่2นะฮะ เมื่อเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทำให้ปัญหาความขัดแย้งนี้ทวีคูณขึ้นเพราะมีบางฝ่าย หรืออีกกลุ่มหนึ่งนี่ต้องการเยอะ นะครับต้องการมากกว่ากลุ่มอื่น นะครับก็คืออยากได้เยอะกว่าคนอื่นนะตกลงกันไม่ได้ ก็เกิดความขัดแย้งขึ้นอีก นะครับข้อที่3คือเรื่องของใจแคบ นะฮะใจแคบก็คือตกลงไม่ได้นะครับไม่สามารถแบ่งได้ไม่สามารถคุยกันได้เพราะยึดเหตุผลของตนเองเป็นหลักใหญ่ นะครับไม่ฟังเหตุผลของคนอื่นนั่นเองนะครับก็เลย นะทำให้ นะปัญหาความขัดแย้งนี่ทวีคูณขึ้น นะครับนี่คือเรื่องของความขัดแย้ง นะ ในเรื่องของนะครับ ความขัดแย้งนั้นถามว่าท่านถามว่ามัน เป็นโทษหรือเป็นประโยชน์นะครับมันก็มีทั้งสองอย่างนะครับจากการฟัง นะฮะ มีทั้งสองอย่างเพราะความขัดแย้งนั้น นะจะทำให้เกิดการคุยกันการแสดงเหตุผลซึ่งกันและกัน และนะครับการวัดตวงชั่งวัดนะฮะของแต่ละคนเหตุผลของแต่ละคนว่าจะหาจุดจบได้อย่างไร นะครับแล้วก็เกิดการพัฒนาต่อยอดขึ้นมานะครับ ทำให้สังคมหรือทำให้เรื่องนั้นเนี่ย นะครับพัฒนาขึ้นมาได้ นะครับท่านเลยสรุปว่า ความขัดแย้งนี่สามารถระงับได้สามารถยุติได้นะครับด้วย public participation นะครับ participation นะ นั่นก็คือการมีส่วนร่วมนะครับ ภาษาอังกฤษ แปลออกมาแล้วคือการมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ ความขัดแย้งถ้ามีการพูดคุยมีส่วนร่วมมีการแสดงเหตุผลอะไรต่างๆนานาที่พูดมาแล้วเนี่ยก็จะนะครับเกิดการพัฒนานะครับ ความขัดแย้งก็จะกลายเป็นการพัฒนา นะครับ ผลเสียก็คือในระยะที่มีความขัดแย้งนั่นแหละครับคือผลเสีย นะครับคือการ หักล้างกันชิงดีชิงเด่นกัน กว่าจะได้เหตุผลหรือกว่าจะตกลงกันได้เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมายจากความขัดแย้งนั้นด้วยเหตุผลต่างๆนานา นั่นคือ นะครับสิ่งที่สรุปได้จาก การฟังนะครับในวันนี้ นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังสวัสดีครับ